ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung นี่นี่ทีหลังถ้าจะขโมยรถน่ะอย่าแต่งตัวให้คนดูออกสิเพื่อน
แกเป็นใคร ตำรวจเหรอ
คิดจริงเหรอ แกคิดว่าฉันเป็นตำรวจจริงๆเหรอ ตำรวจใส่ผ้ายืดสีแดงน้ำเงินเนี่ยนะ แกนี่มัน
เอ้ยเอ้ย
แกนี่มันฉลาดซะไม่มีเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฉันเออเอาสไตล์มาจากนักแข่งรถเพื่อน
เอ้ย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 
เข้าใจคิด เข้าใจคิด ปีนออกหน้าต่าง ปีนออกหน้าต่างอย่างนั้นแหละ ใช่ ว้าว มวยปล้ำ
ปล่อยฉันไปเลยนะ
อ๋อ นั่นมีดเหรอ
โอเค
โอ้ย
เออ
โอ้ยจุดอ่อนฉันเลยอะมีดปอกมะม่วง
เออมีดของจริงเว้ย เออปล่อยฉันไป
เฮ้ย อย่าเล่นมีดสิ
โอ้ เออ
แกนี่มันหลอกง่ายสะใจดีแฮะ
เออเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
ยายแมงมุม ฉันทำเอง แต่นายคงไม่อยากรู้หรอกใช่ไหมล่ะ
โถเอ้ยปล่อยฉันไปเถอะ
โอเค โอเค แป๊บนึง
หยุดยิงได้แล้วเว้ยปะโถเอ้ย
เออ เฮ้ยสิ
ปล่อยฉันไปเถอะหน้า หยุดที ไม่สนุกนะเว้ย
เฮ้ยแกหาชิบเป่งเลยว่ะ
เอ อ
ดิ้นมากมันยิ่งแน่น อยู่นิ่งๆ โอ้ ตำรวจมาแล้ว โย่จับไปแล้วพี่
หยุดนะจอมโจรไอ้โม่งอย่าขยับ
มันไปไหนไม่ได้แล้ว ไงงั้นนะ
แกเป็นใครอ่ะ
ใส่หน้ากากแปลว่าอยากจะบอกชื่องั้นเหรอ
หยุด
ฉันช่วยทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ฮะตอบแทนกันอย่างนี้เหรอ วู้ฮู้ สุดยอดเลยจริงๆ วู้ เฮ้ระวัง จะไปแล้วนะ จะไปแล้ว วู้ ฮู้